สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกับผมบอมเบิกบาน ในรายการข่าวธนาคารเวลาโดยโครงการหนุนเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานตามแนวคิดธนาคารเวลาในพื้นที่นำร่องชุมชนเขตเมืองเพื่อรองรับสังคมสูงวัยประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับในวันนี้ครับโครงการได้ลงพื้นที่ประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนงานธนาคารเวลา แอล พี เอ็น ครับตั้งแต่ช่วงเวลา สี่โมงเย็นจนถึง หกโมงเย็นนะครับก็ประชุมกันที่คอนโดยูดีไลท์สามประชาชื่นบางซื่อนะครับอยู่ตรงถนนประชาชื่นกรุงเทพนะครับ ในการประชุมครั้งนี้ครับก็มีกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดจำนวนสองคนนะครับแล้วก็ผู้ประสานงานโครงการหนึ่งคนนะครับรวมทั้งสิ้น ก็เป็นสามคนที่เข้าร่วมประชุมกันนะครับในการประชุมครั้งนี้ครับเจ้าหน้าที่นิติบุคคลอาคารชุดก็ส่งแผนการดำเนินงาน Zero Waste ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโครงการนะครับมาให้พิจารณาเพื่อปรับแก้ไขให้เป็นไปตามแนวคิดธนาคารเวลานะครับซึ่งก็พบว่าเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการเนี่ยยังไม่เข้าใจหลักการสำคัญของธนาคารเวลา ในส่วนของการแลกเปลี่ยนที่จะต้องเป็นบริการครับไม่ใช่สิ่งของดังนั้นโครงการก็จึงได้ประชุมร่วมกับกรรมการนิติบุคคลเพื่อหาบริการที่ส่วนกลางจะสามารถจัดหาให้ได้ครับสำหรับไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยมาแลกเครดิต ซึ่งกรรมการก็ได้เสนอบริการใช้ห้องประชุมครับเพิ่มเติมจากที่เคยเสนอบริการรถโดยสารบริการล้างแอร์บริการใช้ห้องซาวน่าฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับในการประชุมครั้งนี้ครับมีกรรมการท่านหนึ่งได้สอบถามการใช้งานเว็บแอปธนาคารเวลานะครับโครงการก็ได้ให้ข้อมูลว่าสามารถใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าก็จะต้องมีผู้รับผิดชอบเป็นนายธนาคารเนี่ยเป็นคนดูแลระบบเพื่อจับแมทระหว่างผู้ขอรับบริการกับผู้ให้บริการนะครับ กรรมการก็ได้แสดงความคิดเห็นครับว่าเออเขาก็เห็นด้วยว่าธนาคารเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับเขาก็อยากที่จะสนับสนุนให้เกิดขึ้นในคอนโดที่เขาพักอาศัยอยู่เนี่ยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ช่วยเหลือกันแต่การที่นำมาเฉพาะแนวคิดมีระบบที่ไม่อำนวยความสะดวกให้ใช้งานเนี่ยมันจะต้องไม่ได้เขาก็คิดว่า ควรจะมีระบบที่ใช้งานง่ายสะดวกนะครับไม่เป็นภาระต่อคนในพื้นที่แล้วก็เอามาเปิดให้ใช้ ค่อยๆประชาสัมพันธ์ให้คนในคอนโดได้รู้จักและใช้งานเนี่ยเขาก็คิดว่ามันน่าจะเหมาะสมมากกว่านะครับ กรรมการอีกท่านหนึ่งครับซึ่งได้สมัครเป็นสมาชิกในเว็บแอปธนาคารเวลา ของสวทชแล้วนะครับก็ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นครับว่าตอนสมัครสมาชิกเนี่ยก็ต้องกรอกเลขบัตรประชาชนแค่นี้เขาก็คิดว่าคนในคอนโดก็ไม่น่าจะสมัครแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็กลัวเรื่องมิจฉาชีพไม่ค่อยอยากที่จะให้ข้อมูลส่วนตัวกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังต้องกรอกข้อมูลอีกเยอะแยะไปหมดเลยครับแค่ขั้นตอนการสมัครใช้เว็บแอปเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าที่จะเหมาะกับการใช้งานสำหรับคนในคอนโดแล้วนะครับ โครงการก็ได้ขอบคุณนะครับแล้วก็รับความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะดังกล่าวรวบรวมนำส่งเป็นรายงานต่อสสสต่อไปครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ